สวัสดีครับ ร้านเพชรประดับยนต์นะครับ มาต่อกันที่part ที่3นะครับกับชุด AV INTERFACE นะครับ ประโยชน์อีกอย่างหนึ่งก็คือ ผมใช้ ตัว port นะครับ mini PC นะครับ for Android 4.0 นะครับ จริงๆตัวมันก็มี HDMI อยู่แล้วนะครับ สามารถต่อทีวีบ้านได้นะครับ ใช้ไฟบ้าน แต่ทีนี้ผมใช้อะแดปเตอร์แปลงเป็นไฟรถนะครับ แล้วก็ ตัวมันพิเศษอย่างหนึ่งคือชุดนี้มี AV มาด้วยนะครับสาย AV ทำให้เรา port นะครับ ไฟล์ต่างๆขึ้นไปบนนั้นได้นะครับผม ตอนนี้ผมมี Air เป็น Air Mouse นะครับ ยึดไว้ก่อนนะครับตอนนี้ให้ดูว่านะมันก็คือ Android นั่นแหละครับผม เหมือน Android ทุกอย่างครับ
ตอนวิ่งต้องระวังเจอทางตัน ไม่ว่าจะไปในที่อย่างใดมันจะได้เลยจะเป็นที่ไหนก็ไม่ต้องกลัว Don't trip baby I got you จงเชื่อในสิ่งที่เห็นฉันไปในสิ่งที่เป็นไม่ต้องไปฟังคำใคร
หน้า Home Screen เหมือนทุกอย่างครับ
cause it's not true มือซ้ายที่ double curve I'm about to double up จับมือฉันให้กระชับ We step up in the club Do you wanna
อาจจะมืดไปสักนิดนะครับขออภัยจริงๆนะครับ ก็ ครับมีหน้าทุกอย่างเหมือนกันหมดทุกอย่างนะฮะ ก็ถ้าต่อ Wi-Fi อยู่ก็เล่นอินเทอร์เน็ตได้เลยครับ ตัวนี้มันต่อ Wi-Fi ได้ด้วย
Just like my dad born to be a player You some mama boy I'm the son of a hustler
เนี่ย นะครับมี รับสัญญาณได้ด้วยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ